กราบสวัสดีเช้าๆครับนานา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ฮึดฮึด คนมักมวนพี่น้องคนมักมวน ไปครับยาวไปน้ำกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ขณะนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นาฬิกาครับผมพี่น้อง สี่นาฬิกาก็อีกสองนาที พาไปตกปลาเอาครับพี่น้องมื้อนี้หมายเด็ดครับหมายเด็ด <laughs> จักสีเหี่ยวอยู่บ่หรือเปล่านะโว้ยจะถามหาเหี่ยวได้เศร้าได้นะปลาหมึก <laughs> ชนะ มีคนไปก่อนเหรอครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นไปถ่ายอยู่ข้างหน้าแล้วเพิ่นไปจะตีสอง <laughs> ตีหนึ่งกว่า อ่าโศกไส้ครับ โทรมาแต่เช้าเลยตีสองป๊าดอีโท โคตร ใจมันรักพี่น้องป๊าดอีโทหมาตัวนี้ไหม เล่นเลยยำหล่อรถเสย <laughs> ตอนนี้นะปลาหมึกอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันครับเดี๋ยวหอดไม้ให้ว่ากันอีกทีนึง พี่น้องเอ้ยเบิ่งราคาน้ำมัน ดีเซลกับเบนซินกับราคาสิเท่ากันพี่น้อง <laughs> โอ้ยสิเว้าอิหยังจั่งใดล่ะ ถึงแล้วครับ ตีสี่กับอีกสามสิบเจ็ดนาที ฮอตพอดี นู่นนะโชคน่าจะเป็นนะโชคครับเห็นแต่ไฟ ตีสี่ห้าสิบเอ็ดนะครับผม <laughs> ก็ มีเสียง นกร้องมีเสียงจิ้งหรีดเรไร บรรยากาศดีมากๆ ขณะนี้เราอยู่กันที่หมายตกปลา ชื่อว่าบ่อประปา โอ้ มันใช่ไหมพระเจ้าจอร์จ มาดูซิว่าวันนี้เราจะหาบหรือเราจะแห้ว <laughs> วันนี้วันอาทิตย์นะครับ แต่ถ้าลงบ่องี้สิบฟุตสวยเลยนะนะโชค
ครับ
เป็นขายของเลยนะ
ครับ
แบกง่ายๆเลยใส่รถมา
เออผมเห็นอยู่ใช่ไหมผมเห็นมันที่น้าโพสต์ขายใช่ไหม
เออที่เคยโพสต์
ก่อนหน้าขายของนะครับ
เมื่อก่อนขายถุงเท้า
อ๋อ
ขายวันเสาร์อาทิตย์ ที่มีเบอร์เยอะก็เพราะนี่แหละธุรกิจเยอะ
อ๋อ เออเอาทุกอย่างกันเนาะ งั้นก็ต้องไปเป็นทีมนะเพราะว่ามันต้องช่วยกันถ้างั้นไม่ไหวแล้วนะปลาหมึกเราไปจมเนี่ยหมดหมดตังค์ครับ หมดตังค์ก็จริงนะ ไม่ได้ถือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ แต่มันสนุกนะนะปลาหมึกนั่งทั้งวันนะนะตากแดดแดดทีแล้วที
ใช่
ผมตกจนกระทั่งเขา เขาจะเอาไปอยู่ด้วยนะ พันก็สี่พันห้าพันแล้วนะมันยุค ยุค เอานะทำไมกินน้ำหยอดน้ำปลาหมึก
ยังไม่ได้อันนี้เลย
อ๋อลากสาย
มันมองไม่เห็นเลย เพราะว่าปิดเราตั้งมันมองไม่เห็นหรอก ผมยังไม่ได้เช็คหน้าหลอก เอาแล้วนี่โจ้ เอาแล้วครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับ ดูไหม ของตักของตัก มาแล้วครับผม วันนี้เรา มาแล้วครับผมผลงานบ่อประปาตัวแรกของเช้านี้ นะโชคชัยฟิชชิ่งครับจัดแล้ว โอ้โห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  เอาให้ดูชัดๆนะครับนะนะ นะปลาหมึกเตรียมที่ตักรอแล้วครับ โอ้โหวิ่งเลยครับผมนู่นนู่นนู่นครับ โอ้โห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  เป็นไงครับนู่นนู่น
ซักเกอร์ไม่ได้นะปลาหมึก
ไม่มีครับไม่มี
ทำไมมันตื้อขนาดนั้นนะ
โอ้โหยี่สก
ปนินนะครับ
วันนี้เหรอ
มันน่าจะติดข้างนะ เขาน่าจะเข้าไปตีเหยื่อ
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ติดโอ้ติดข้างจริง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบา เฉยอยู่ครับนะ เฮ้ย
ขอบคุณครับ
โอ้ไซส์นี้ตันโลครับโลแน่นอน
โอ้ยมาที่หน้าน้ำอีกแล้ว
โอ้มันเกาะข้างเลยนะโชค
มันจะเข้าไปตีแน่นะ
เออมันกำลังจะตีเหยื่อ
ครับ เบ็ดอันนี้มันพิ้วมากนะปลาหมึก
อืมนี่ครับนะฮะป้ลาเขาหล่อ
โอ <laughs> เอาเลยเอาเลยครับ
ปลาเขาหล่อๆครับ โอ้กินเบามากนะ ได้แล้วครับตัวแรกเรา
โอ้ขอบคุณครับปลาหมึกด้วยครับ
นี่ครับนะนะแต้มแรก ก็เป็นของน้าโชคไป เราลุ้นต่อ เดี๋ยวก็ วันนี้ได้ลุ้นแล้วครับ กินแต่เช้าเลย มันขึ้นหน้าเบ็ดผมด้วยอ่ะ
ดูนะ
ไม่อยู่ โอ้ย ปลาอะไรวะ อ๋อ <laughs> ไม่แห้วแล้วนะโชค
ได้แล้วนะ
มาแล้ว หมอตะกลับเหมือนเดิม
หมอตะขับ <laughs> ฝันหมอตะขับแน่เลย
<laughs> มางวดที่แล้วก็หมอตะกลับครับ ไปที่ตอดเหยื่อผมอยู่นี่น่าจะเป็นหมอตะกลับอะ เอาอะเก็บไว้ก่อนปลาหมานเรา ผมนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงกับอีกสี่สิบห้านาที ยังได้หมอตะกับตัวเดียวอยู่เลยนะครับเพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่าสิ แต่ว่าก็มีอาการอยู่ครับดึงตึ้มหนึ่ง เม็ดโฟมหาย ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกันครับ แต่ไม้นี้ปลากินไม่แรงนะครับตัวใหญ่ก็จริงแต่กินไม่แรงครับผม ตัวที่น่าโชคได้ก็ น่าจะไซส์ไซส์โล แต่กินไม่แรงครับ
แต่ไม่รู้ว่าข้างในต่อต่อไปเรื่อยมันจะมีช่วงปลาครับตามคลองไปอะนะ
ตอนนั้นไปตกคลอง โอ้โห
โอ้ยนี่ของแท้น้ำมือของแท้อยู่แล้วอยู่อยู่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่ต้องอย่างนี้ดิแล้วมือ ยังไงนะ
เล่นก่อนเล่นก่อน โอ้เล่นทีเผลอ
โอ้
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ถอดแมสหน่อย เดี๋ยวไม่รอ ถอดแมสโอ้วิ่งไปนู่นเลยวิ่งไปหาน้าโชคเลย
ครับเอาแต่ของผมแล้วเงี้ยนะ
ปลาอะไรเนาะ
ทำไมจมห่างขนาดนั้น
โอ้ไม่มีโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ตกตะโกกนะ
ตะโกก
ผมไม่
โอ้ยตะเพียนตะเพียนใหญ่
ไม่จริงๆนะเนาะ
ตะเพียนใหญ่โอ้โห โอ้โห
โอ้ใหญ่ สวยสวยนะ
โอ้สวยมากครับ
โอ้ขอทาน
โอ้ นะมาแล้วน้าปลาบึกมาถึงแล้วนี่ ว่าจะมาไม่ถึงแล้ว
ได้แล้วเป็นใหญ่ด้วย
โอ้
ใหญ่น้อยนะ
เฮ้ย แต้มแรกครับโอ้แต้มที่สอง ขออนุญาตเช็ดปากหน่อย โอเคครับ
อ่าเด็ดเลยอ่ะ
นี่ครับนะนะย้ายมุมกล้องให้หน่อยครับ ไม่อยู่ สายหย่อนไปทืดหนึ่ง โอ้อยู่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 นะโชค อยู่แล้วอยู่แล้วปลาอะไรนี่โอ้
แรงนะ
แรงแรงแรง โอ้มาแล้วครับนะนะ
กินเบานะมึงเนาะใช่ไหม
กินเบามากเลย สายหย่อน
มีสดปะนะ นิน
นู่นนู่นนู่น
อุ้ยปลานินใหญ่นะ
โอ้โอ้
ปลานินใหญ่นะ ผมผมไม่คิดว่าจริงนะเนาะ
กินเบาแบบนึกว่าไม่ใช่ปลาเลยแหละ
โอ้ยมันเดือดแน่นอนแล้วเนี่ยขาดแล้วครับเนี่ย
โอ้
โอ้ปลานินใหญ่ โอ้ใหญ่ของเราอีกเนี่ย
โอ้ โอ้โห
ใจเย็นนะ
ไม่ได้เปิดนะหรอ โอ้ยเข้าเร็ว
สวยสวย
มันมัน
กินเบาจริงนะหมึกเนาะ
เออกินเบามากเลยอ่ะ
ครับ
พันหย่อนรูปไปนิดเดียวครับ มาแล้วแก้วตา สัญญายิสกใส่แปดโล โอ้นะ เหยื่อน้ำหมักผลไม้รวม น้ำหมักมะขวิดบ่มของน้ำปลาหมึกเออเบ็ดขาดพอดีเลยนะโชค โอ้ขาดพอดีครับผม แต่เข้าสองเข้าสองเข้าสองขอ โอ้มาขาดตรงนี้พอดีครับนี่ขาดเอ
อีกนานแล้วเนาะ
เออ สวยๆครับไอ้นินโบ
อัปเดตอัปเดตคนอยู่ไม่ได้นะยาก
นางฟ้า นางฟ้าของน้าปลาหมึก
ผมผมนำสามแต้มแล้ว ออกสต็อปแล้วนะ
กินข้าวครับผมนะนะ ได้เวลากินข้าวแล้วครับ กินข้าวเสร็จก็จะเปลี่ยนเหยื่อนะครับนี่ครับผมวันนี้ได้ นะโชคไปซื้อกะเพรา จะไปสั่งกะเพราหมูร้าน
ร้านอิสลาม
ร้านอิสลาม ได้กะเพราไก่มาครับผม มีฮาครับ ข้าวครับผมเดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อน เอาแบบทุ่งๆเลยนะครับเจ้าที่วันนี้ ข้าวกินปลากับลูกกับหลาน โอ้โห มาแล้วนะโชค
ประเด็นประเด็น
โอ้ ว้าว
ได้แล้วช็อตเด็ดนะ
สวัสดี หัวใจ จะวาย โอ้มันไม่หยุดหรอกนะโชคนี่ เก้าโมงครึ่งครับนะนะ ก็ เมื่อสักครู่ก็จะเห็นนะครับผมโอ้ สายแรงจริงๆครับผม <laughs> ว่าจะเปลี่ยนเหยื่อผมก็เลยลังเลอยู่ น่าจะทั้งวันน่ะ ว้าว
หายไปกี่หยุดเมื่อกี้นี่หยุดน่าจะเติมเนี่ยนะ
เติมน้ำเออเติมกึบอ่ะ โอ้แรงไปหน้านะ โอ้ดีนะผมรถคัน โอเคครับนะนะก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงกับอีกสี่สิบห้านาที
เดี๋ยวเวลาเยอะแล้วนะ
ก็ดูท่าทางแล้วน่าจะเรือวิ่งทั้งวันนะครับ ก็เลยจะเก็บคันดีกว่า
ลองขี่ไปดูไหมนะว่าแบบ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเงินแล้ว
ก็ เดี๋ยวสรุปแต้มให้ชมครับ สำหรับใครที่อยากมาเดี๋ยวผมก็จะปักหมุดไว้ให้นะครับ จุดที่ปลากินก็คือจะจุดจุดตรงนี้นะครับจุดที่ผมลงนะครับตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งเท่ากับจุดตรงนู้นครับนะนะจุดที่เขา เรือวิ่งวนเข้าไปตรงนั้นนะครับจะกินจัดมากกว่านะครับ แล้วก็บ่อตรงนู้นนะครับ ปากทางเข้าโรงโม่ตรงนู้นนะครับ จะกินจัดครับสามจุด นี่เป็นข้อมูลจากที่ผมสอบถามนะนะที่เขามาประจำนะครับผม ส่วนผมก็เป็นครั้งที่สองครับครั้งแรกก็ได้ตะกับ ตัวเดียวแล้วผมก็กลับบ้านเลย มาวันนี้ก็หมานอยู่ครับเดี๋ยวให้ดูแต้มครับผม ก็อาจจะย้ายนะครับถ้าหมายหน้าได้ แต้มก็จะถ่ายให้ดูนะครับนะฮะ ว่าจะไปบึงคัดซ้อนครับ ผมไม่ใช่อะไรหรอกผมกลัวเขาจะเจิดมาหา <laughs> แล้วจริงผมกดหัวคันลงก็ได้แต่ดูท่าทางลักษณะการขับแล้วน่าจะ น่ากลัวครับผม เราหลบดีกว่าครับเพื่อตัดปัญหา โอ้
โอ้ยดูไซส์ดีแล้วดูแล้ว
ดูไซส์สิครับนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูไซส์ นางฟ้าครับผม อันนี้อะไรนี่ซาตานเหรอ น้องนางฟ้าครับผม สองตัวนี้ครับก็ลงเบ็ดเสร็จหกโมงเช้าครับ หกโมงถึงเก้าโมง แปดโมงกว่าแล้วครับตอนที่ได้ปลาเพราะว่าเรือเข้ามา ประมาณนี้ครับผม สวยครับถ้านั่งทั้งวันนี่ถ้าไซส์อย่างนี้นั่งทั้งวันนี่ น่าสนุกมากครับผมเดี๋ยวได้โอกาสหน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่ ยังไม่เข็ดหรอกครับขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึง ครับผมเดี๋ยวดูของน้าโชคหน่อย ดูนะครับน้าโชค
โชคอย่างเยี่ยมครับผม
<laughs> ไปครับเจ็บคันกันครับเดี๋ยวปลา เดสมอรี่ก่อน ขอบคุณครับนะ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับนี่แหละครับผมผลงาน โอ้ยเสียดายดีเสียดายเวลาเสียดายครับว่ามีเรือมานี่พี่น้องเอ้ย ได้สำนีเบิดมืออันนี้ขนาดฮอดเก้าโมงเด้อครับนี่ พอเก้าโมงเรือมาลงเฮาก็เลยเจ็บขั้นนี้ครับ ใหญ่มาบึงคัดซ่อนกับบรรยากาศบ่ค่อยอันนั้นปานใดครับน้ำยังบ่ค่อยดีปานใดก็เลย กลับบ้านนะครับผมกลับมาฮอดบ้านเจ็บเที่ยง <laughs> เอาละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม มันๆครับผม